ที่อาจารย์โอ๊คไปเปิดเลขให้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดตาลเจ็ดยอดนะครับ
ท่านไปด้วยใจไม่เอาอะไรเลยแล้วแถมแจกเครื่องรางให้กับ
วันนี้เขามีพิธีบวงสรวงนะครับ หลวงพ่อโตนะครับข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปดู
ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะฮะสักบาทท่านก็ไม่เอา
บรรยากาศด้านบนกันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตามผมมาเลย
อันนี้ก็เลยศรัทธาพอนั่นปุ๊บเนี่ยคือท่านก็นำผมมา
มาคนเดียวครับมาคนเดียว กำลังอ๋อแต่เขาขึ้นไปดูข้างบนได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ไลฟ์ไป ไปทำพิธีไทยนะฮะมะเร็ง
ครับ เอฟ ซีเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลยนะครับ
มะเร็งเต้าสูง ภรรยา นะ
เนี่ยนะคนก็
ใช่ครับระยะ
ขึ้นไปข้างบนกันบ้างแล้วนะครับดู
ผมเนี่ยอยู่ที่ผมผม
นะฮะ เดี๋ยวตามกันมาเลยนะครับเอฟ
หลักฐานหมดครับคืออันนี้ชัดเจนนะครับ
ซี รองเท้าก็ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ
ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
หามุมวางเอาเองนะครับเนี่ยเอฟซี
โทรหาพี่ถังโอ๊ค
ครับ
ตอนนั้นเรียก
ได้แล้วนะครับ
นะครับแล้วก็จนอาจารย์หมอ
เนี่ยฮะ ครับเอฟ ซีครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนกันเลยนะครับ
อยู่
นี่ก็เป็นด้านบนก็มีบรรยากาศนะครับ ต่อแถวขึ้นไปกันข้างบนนะครับเนี่ยฮะ เอฟ ซี ก็ลงรายชื่อข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ต่อแถวอยู่นะครับ เพื่อจะไปบูชาเทียนนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ
หลังจากที่ได้บูชาเทียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินหาที่นะครับที่นั่งครับคนเต็มหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวหาที่ก่อนนะครับ ข้างบนนี่เริ่มเต็มแล้วนะฮะ แต่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นตรงนี้น่าจะมีที่ว่างอยู่นะครับข้างๆนี้ นะฮะที่หนึ่งตรงนี้ นะครับอ่ะตอนนี้ก็ที่นั่งด้านบนนี่เต็มแล้วนะครับแต่ผมโชคดีนะครับมีที่ว่างอยู่ที่หนึ่งก็เลยเสียบเข้าไปณตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูรอบๆเลยนะครับนี่ฮะ
นี้แหละเดี๋ยวเราจะช่วยกันประมูล
เอฟซี นะครับหลังจาก บูชาเทียนมาแล้วนะครับ
ประมูลเพื่อที่จะ
เราก็ต้องนำเทียนนะ
สร้างองค์ปู่เวสสุวรรณที่
มาเขียนชื่อนะครับเนี่ย เขียนชื่อแบบนี้เลยแล้วครับ
คุปถึง
เขียนแล้วก็
ครับ นี่นะครับ
วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อย่าไปปัดออกนะครับ
ถูกต้องนี่แหละ
อย่าไปปัดออกครับเศษค้างอย่างนี้ก็ให้ปล่อยเขาค้างอย่างนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ
มาก
แต่อาจารย์บอกว่า ใคร ใครรู้ตัวว่า มีปัญหากับชีวิตที่หนักหนาสาหัสแล้ว นะครับ หนึ่งคิดว่าป่วยผิดปกติ สอง นะครับ หนึ่งป่วยผิดปกติ ก็คือคิดว่าโดนของอะไรสองนะ สองคือเจ็บป่วยที่รักษาลำบากแล้ว
โดนคิดว่าโดนของเอาง่ายๆนะครับ ก็มารับเทียนที่อาจารย์โอ๊คเพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นเทียนพิเศษนะครับ ที่ ทำมาเพื่อชาวสามร้อยยอดโดยตรงนะครับ
ก็ตอนนี้สำหรับ อาจารย์บอกว่าสำหรับเคสหนักๆนะครับ เคสที่ว่าโดนของหรือว่าชีวิตมันสุดๆแล้วนะครับ ก็ไปเอาเทียนพิเศษที่อาจารย์ข้างบนนะครับ เอฟ ซี ทางด้านนี้ก็ผู้ว่ามาแล้วนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาใส่ชุดขาวกันมาหมดเลยนะ ดูดิ มีแต่ชุดขาว รอบๆผมนี่มีชุดสีขาวกันเลยนะ ดู
ร่วมกันฮะร่วมกันฮะ
มีผมเนี่ยใส่ชุดผิดแบบผมมา
มาตักได้ครับพี่น้องที่อยู่ในที่นี้ทุกคนนะฮะ ตักต่อก็ได้ครับ
<laughs> จริงๆวันนี้ผมก็หาเสื้อขาวเลยแต่ผมหาเสื้อขาวไม่เจอ
เดี๋ยวจะได้ห่มผ้าหลวงปู่นะปู่ท่านหน้าต่อไปเราจะได้มีผ้าสวยงามรักษานะ
นะครับ ก็เลยมา ตามสะดวกผมแล้วกัน เนี่ยก็มีสีขาวอยู่นี่
จะได้ไม่ยากไม่จน
มีสีขาวอยู่หน่อยนะ
มีผ้า
<laughs> ดูเลขกันด้วยเอา
วิทองกเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอังคัมปันโต
ตอนนี้ก็ทำผ้า จีวรนะครับ
ปโม
ขึ้นคุมหลวง
ตปิสุนัข
พ่อโตนะครับ
ขาตังสุมังครังสุภาคาตังสุติจัง
นี่แหละฮะ ช่วยๆกันนะครับ
สุมาวนโทจะโสยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง
เดี๋ยวผมขอจับหน่อยดีกว่า
พระมังปทากินัง
ทุกท่านตั้งใจนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการ นะครับสำรวมกายวาจาใจ
ตอนนี้ครับพิธีก็จะเริ่มแล้วนะครับ
จุดเทียนมงคล เล่มที่หนึ่ง
เนี่ย ตังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
ตราบจนถึงยุคพระศรีอาน คาถาบูชาองค์หลวงปู่พระอุปคุต พระอุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัน
พระนันตุ สักเค กาเมตริเค วิมาเน
ให้นะครับเทียนที่ ฝากมานะครับตัวไม่ได้มาแล้วก็ไม่มีญาติมานะครับ
ใช้เทียนอันนี้อันเดียวนะคะ แล้วส่งเสร็จแล้วส่งกันไป
เพื่อเป็นเก็บความรู้นะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนะครับ เล่าประวัติท้าวเวส
ว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีฤทธิ์มีกำลังมีอานุภาพมีรัศมีมียศต่างมีความดีขออัญเชิญท่าน มาอยู่ตามทิศตะวันออกตามทิศของท่านด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า สาธุ
เป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภมากและทรัพย์สินมาก ขอให้ข้าพเจ้ามีกิจการ งานเจริญรุ่งเรืองและเพิ่มพูนด้วยเถิด มาทำงานในภาคพื้นมนุษย์ อย่าเป็นพุทธพาณิชย์ไม่เอา ก็เลยให้บูชาครับเพียงองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีจำนวนจำกัด
อาจารย์ก็เดินมาดู
ที่เป็นไม้สักเป็นไม้คานโบสถ์นะครับ
เทียนนะครับว่าของใครมีปัญหานะครับถ้ามีปัญหาแล้วก็
มีจำนวนจำกัดหมดแล้วครับ
อาจารย์จิ้มไปที่ไหนต้องไปหาอาจารย์นะครับ
มีไม่กี่ร้อยองค์ ซึ่งวันนี้เรามาเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเนี่ย คนน่าจะประมาณพันคน นะครับถ้าใครจะเช่าบูชานะครับ
เนี่ยถ้าอาจารย์จิ้มก็
หลังจากเสร็จพิธีนะครับ
เดี๋ยวเสร็จพิธีไปหาอาจารย์นะครับ
เฉพาะไม้คานโบสถ์หรือไม้สักเนี่ยก็คือ ไม้ เป็นไม้นางกวักหรือพญางิ้วดำสีดำๆเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ปอจะให้ดูนะครับไม้นะครับเป็นพญาสวยมากครับนะแกะเต็มปู่เวทครึ่งองค์แล้วมียันตะบองด้านหลัง เพียงจากปกติเนี่ยเขาเช่าบูชา ที่นะ
ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศด้านบนแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเครื่องเซ่นไหว้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่ก็เป็นเศียรท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหน้าผมนี่เลย นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เอฟ ซี นะ คนเยอะมากเลย นะครับ